We're on a spaceship, finding opposites. Come and join the fun. The opposite's fun. The opposite's fun.
โอ้สวัสดีค่ะเด็กๆ นี่เราอยู่ที่ไหนกันคะเนี่ย
Oh, hi, Gina.
Hi.
Hi, everyone. Welcome to the Opposite Spacecraft, our zoo planet adventure, where we'll explore the amazing animals.
โอ้โห เด็กๆ คะ ดาวสวนสัตว์นี่น่าสนใจจริงๆ ค่ะ ดูสิ มีสัตว์ต่างๆ อาศัยอยู่เต็มไปหมด น่ารักจังเลย
Everyone, look over there. There are many animals. Some of them are tall, while others are short.
ว้าว เด็กๆ คะ มีสัตว์ต่างชนิดกันที่มีส่วนสูงแตกต่างกันออกไปค่ะ บางตัวนี่ก็สูงมาก ส่วนบางตัวเนี่ยก็ตัวเล็กตัวสั้นนิดเดียวเอง น่ารักจังเลย แต่เอ๊ะ เรามาผจญภัยกันแบบนี้ แสดงว่าต้องมีอะไรสนุกๆ รอเราอยู่แน่ๆเลยใช่ไหมคะครูคาร์ลี่
As always, the purpose of the opposite spacecraft is to explore opposite words. And today, we are going to learn about height, tall and short.
Oh, I love the opposite words. วันนี้เราจะได้เรียนรู้เรื่องคำตรงข้ามกันค่ะ
That's right.
I can't wait to go on a zoo planet and learn about height, tall and short. It's going to be so much fun. พี่จีน่าอยากจะไปสำรวจดาวสวนสัตว์กับครูคาร์ลี่แล้วล่ะค่ะ
Are you ready, everyone?
พี่จีน่าพร้อมแล้ว เด็กๆ พร้อมกันหรือยังคะ
Let's go!
ไปกันเลย
As we explore Zoo Planet, we'll see animals that are either really tall or quite short.
โอ้โห เด็กๆ ดูสิคะยีราฟสูงมากๆ เลยค่ะ หูอูฐก็สูงเหมือนกันนะคะเนี่ยอู้แต่ดูนั่นสิ เจ้าลาตัวเตี้ยน่ารักมากๆ เลยค่ะ
Oh, look over there! We can see the height of different animals from here.
เด็กๆ ดูสิคะ สัตว์บางตัวก็สูงมาก สัตว์บางตัวก็เตี้ย โดยคำว่าสูงเราจะใช้คำว่า tall ส่วนคำว่าเตี้ยเราจะใช้คำว่า short ค่ะ
Look, when compared to the other animals, the giraffes are taller than the rest.
Oh, I know! Giraffes are the tallest animals in the world. ใช่แล้วค่ะ ยีราฟเป็นสัตว์ที่สูงที่สุดในโลกเลยล่ะค่ะเด็กๆ
Their height is helpful for keeping an eye out for predators like lions and hyenas. Their excellent eyesight allows them to spot hungry animals from far away, too.
อ๋อ ความสูงของยีราฟยังมีประโยชน์ในการมองหานักล่า อย่างสิงโตแล้วก็ไฮยีน่าอีกด้วย
What a beautiful creature!
Look over there! That is a giraffe. And that is a rhino. Their heights are so different. Which one is taller?
ความสูงแตกต่างกันอยู่นะคะเนี่ย เด็กๆช่วยพี่จีน่าดูหน่อยสิคะ ว่าตัวไหนสูงกว่ากันนะ
The giraffe is taller than the rhino.
อ๋อ taller คือสูงกว่า ส่วนคำว่าเตี้ยกว่าก็ต้องเป็น shorter นี่เอง
Amazing! Now you've learned about tall and short. So let's play a game.
เด็กๆ คะครูคาร์ลี่มีเกมเปรียบเทียบสูงกับเตี้ยมาให้เด็กๆเล่นกัน ดูให้ดีแล้วตอบให้ได้นะ
All right, let's play a game together. Which one is taller, elephant or tiger?
สัตว์ตัวไหนสูงกว่ากัน เด็กๆตอบกันได้ไหมคะ
Yes, the elephant is taller than the tiger.
ใช่แล้ว ช้างสูงกว่าเสือใช้ taller นะคะ งั้นเราไปต่อกันเลย
Which one is shorter, kangaroo or monkey?
ตัวไหนเตี้ยกว่ากันนะ เด็กๆช่วยพี่จีน่าตอบหน่อยนะคะ
Yes, the monkey is shorter than the kangaroo.
ว้าว ใช่แล้วค่ะ ลิงเตี้ยกว่าจิงโจ้นั่นเอง คำว่าเตี้ยกว่าก็ต้องใช้คำว่า shorter ค่ะ
You did a great job!
โอ้โห ง่ายกว่าที่คิดอีกนะคะเนี่ย นั่นอะไรอ่ะ เด็กๆดูสิคะ มีอูฐขึ้นมาบนยานของเราด้วย
Yes, did you know camels have a special hump on their back to store food and fat, which they use when traveling through the desert?
เด็กๆ เห็นโหนกสูงๆบนหลังของอูฐไหมคะ ตรงนั้นเนี่ยเอาไว้เก็บสะสมอาหารกับไขมันสำหรับเอาตัวรอดในทะเลทรายได้นั่นเอง
Bye-bye! Okay, we have learned so much about tall and short today. Did you like it?
Yes, it's so much fun! วันนี้เราได้เรียนรู้ the opposite words และได้เรียนรู้การเปรียบเทียบของสิ่งต่างๆ ซึ่งเด็กๆ สามารถนำคำศัพท์ที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้ไปแต่งประโยคได้อีกมากมายเลยค่ะ รู้หนึ่งได้ถึง2คำ ต่อไปนี้การแต่งประโยคเปรียบเทียบในภาษาอังกฤษก็จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปแล้วล่ะค่ะ ต้องขอบคุณครูคาร์ลี่จริงๆเลยนะคะ
I'm glad you enjoyed it. Next time, let's explore more and learn new things.
อย่าลืมติดตามกันนะคะว่าครั้งหน้าครูคาร์ลี่กับพี่จีน่าจะพาเด็กๆไปรู้จักกับ the opposite words คำไหนอีก
The opposite words are all around.
The opposite words อยู่รอบตัวเรา วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Bye!
Bye!